หินกระจายใจอยู่ตรงนี้กองใหญ่
เฮ้ย โอ้ โห โอ้โห ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยครับโอ้โห ใหญ่เลยลงไป
เดี๋ยวไปเข้าชั้นขานี่
หัวเลยหัวเลยโอเคโอ้ยลุงไก่ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ อันนี้ผมก็อยู่แหลมกัดนะครับอยู่กับลุงไก่ นะ วันนี้ ออกเรื่องกับลุงไก่สองคนนะนี่ เป็นลำเล็กนะครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับเราจะไปตีเหยื่อปลอมกันนะครับก็ไม่ได้มากับลุงไก่เป็นปีแล้วปีกว่าลำเดิมครับลำนี้ ลำหมานในตำนานนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับโอ้โหสุดยอดฮะ คงไม่ได้ออกไกลครับเพราะว่าถามลุงไก่ก่อนหน้านี้แหละ บ่ายๆก็จะมีลมแต่เช้านี่ได้อยู่ครับแต่ช่วงนี้น้ำใสครับ ก็เหยื่อปลอมทุกแนวครับอ่ะลองดูครับ
นะจะมาคอยเดินป่ามาคอยหา
ไม้นี่น่าตีกระโปรงแดงกันนะ
แล้วก็เราว่าญี่ปุ่นเขาก็ตีอย่างนี้เองแต่ทีนี้ว่า
อ๋อ
เขาก็มาได้แล้วเขาก็มากันเองครับทีหลังๆเขาก็มากันเองครับ
อ๋อ
เขาก็มีรถไอ้รถตู้ประจำ
ไอ้สากแว้นนะ
แว่น
กำลังทำเบ็ดอยู่เลยเนี่ย มาแล้วครับสากแว้นครับสากแว้น มันก็แว้นจริงๆนะ ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ <laughs> โอ้อย่างนี้สวิงน้อยยังได้เนี่ยลุงไก่ <laughs> มันน้อยเกิน
ถึงว่า
อ่ะนี่ครับ มันแว้นเกินนะครับตัวนี้ แว้นจัดเลย เดี๋ยวจูงมาให้ลุงไก่นะ วับมาโอ้ยดูสิครับ เช้านี้ ไก่สากป๊อกฮะ
ก็ไม่แว้นเหมือนกันนะ
แว้นเลยแว้นจัดอ่ะไปต่อเลยครับลุงไก่ โอ้ยยังไม่ได้ออกจากคลองเลยหมานซะแล้ว โอ้โห <laughs> ดูครับตัวโอ้โห <laughs> ไซส์มินิมากนี่ ทอลิงมาครับนี่ปลาสาก เดี๋ยวออกคลองกัน
ใจเย็น
ปลาครับปลา
หมดหลอด
ไม่หมดครับหลอกเยอะอยู่ โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้
ลงมาไง
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ลุงไก่บอกลงมาสุดยอด ใหญ่ใหญ่ เหมือนไอ้สากเลยอ่ะ โหกำลังทอลิ่งเข้าหมายครับลุงไก่
ฟังเดียวเล็งหักเก่งเลย
ลั่นทีเดียวไอ้ กระบอกคัน
แตกเลย
<laughs> น็อตแตกเลยลุงไก่บอก โอ้โห โอ้ยลุงไก่ไซส์นี้สวิงไม่พอแล้ว
แต่ขอไม่มีแต่มาด้วยอยู่
เลย ปลากลางน้ำครับไม่ใช่เก๋า เดี๋ยวเล่นสักพักก่อน โอ้ย
ตัวใหญ่มันเกี่ยวอะไรมา
ปลาอะไร นี่เหมือนไอ้สากเลย ติดเต่ามานี่ฮาเลยนะครับ อะไรอะ โอ้ยอินทรี โคตร โคตรเท่เลยอินทรีเกี่ยวหลัง แวบโอ้ย อินทรีทอลลิงลุงไก่ ดูสภาพ โอ้โหหลังเวอร์เลย
ถืออย่างนั้นแหละถืออย่างนั้นแหละไม่ต้องหันหน้า
ไม่ต้องแคสให้เหนื่อย อินทรีทอริงจ้า เอาละครับตอนนี้เราถึงหมายหินในแล้วครับลุงไก่ พามา cast ก่อน เมื่อกี้อะไรตกผมไม่รู้แต่ cast ก่อนเลยอย่างแรก หินลึกไหมครับลุงไก่
นะ
หินลึกไหมครับ
แถวนี้จะลึกหน่อย
นะ นั่นไงลุงไก่ อะไรอ่ะไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ อะไรวะน่ะ เฮ้ยมันกินแคสนะ อะไรวะ <laughs> ไม่ใหญ่อะไอสายบัวปะเนี่ย โอ้ยวิ่งแล้ว โอ้โหสละเล็กครับไม่เป็นไรลุงไก่ยกได้ นี่ครับสละเล็กโอ้ยปลาแคสอ้าวหลุดพอดีอ้าวต่อเลย <laughs> ปลาแคสลงแป๊บเดียวกัดเลย
ใช่ใช้เหยื่อผ้ากลับอะไรเงี้ย
วันนี้ไมโครไม่ได้พกมาครับเอาไปไหนแล้วไม่รู้ เมื่อกี้มันอยู่แถวๆนี้ ไซส์นี้น่าจะมาเป็นฝูง ผ่านมาหลายกองครับ 2-3 กอง กัดหลอกกัดไม่จริงไม่จัง ไม่โดน กองนี้ไม่ค่อยมีสาก มีรอยฟันไหมไม่รู้
ไฟสากับเจ้าเวียนอยู่ในหิน
ก็ไม่มีครับโอ้ย
น่ะ
มันซีลุงไก่ กัดเก่งเว้ยกัดไม่ติด
<laughs>
เฮ้ยกัดไงวะ บทมันจะไม่โดนอ่ะ หนักแคสหนักเลย
เนี่ยกองหินกระจายใจอยู่ตรงนี้กองใหญ่อยู่
เฮ้ยอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างเงี้ย โดนแล้ว โดนแล้ว ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยครับโอ้โห ใหญ่เดือไก่
เดี๋ยวไปเข้าทันป่านี่นะ เดี๋ยวก่อนมาเข้าหินนะ เดี๋ยวมันเลยตรงนี้ไปก่อน เห็นไหมเดี๋ยวนั่นเลย
ปลากลางน้ำ หวานเลยครับ เหมือนด้วย เหมือนด้วย เฮ้ย ทำไมอ่ะ
นี่ไง
อินทรีปะเนี่ย
ขาวมาเนี่ย
ใช่น้องไก่ เอ๊เหมือนติดนั่นไง
ติดหาง
โคตรเท่เลย อุ้ยไก่ไส้สวยด้วย ไส้สวยไส้สวย ใช่ปะ
สี่
เฮ้ยไม่หางเลยลุงไก่ไม่หางอุ้ย
เอ้ยไม่หางหรอก
ใหญ่ครับใหญ่
เล่นไปก่อน
เนี่ยได้อยู่ลุงไก่
เดี๋ยว
ได้อยู่หัวเลยหัวเลยหัวเลยโอเคโอ้ยลุงไก่ โอ้ย โอ้โห ลุงไก่หาให้จนได้ครับ นี่ มันหายากมากเลยครับแบบเนี้ย <laughs>
ของหน่อย
เข้าหมายที่แรกต้องแคสครับปลาครับบอกเลย อ้าวตูดฉันเนี่ย งามเนี่ย
ก็ไปว่าไว้เอง
มีผ้าไหมครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนมันลูกปลาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อุ๊ย นึกว่าติดหางเนาะที่แรกอะมันจะไป
เออ
มันจะไป ทีเดียวครับไม้เดียว นี่ครับเกือบ3 โลได้ กัดไฮบริดจิกนะครับ20 กรัม นี่ครับหาอยู่แล้วนี่ Richman นะครับ Richman 86นะครับสวยๆเลย โอ้โหได้ปลากับข้าวแล้ว ปีใหม่ปีใหม่ นี่ สวยๆเลยอ้าว เข้าคอกไปก่อน
อ้าวไม่รีดเลือดเลย
เดี๋ยวรีดครับ
อ๋อ
อีกแป๊บนึงรอมัน ยังตายใหม่ โอ้ยเป็นไงล่ะ สายเดียวนะจ๊ะ นี่ครับลุงไก่ขอบคุณครับ นี่ฮะโอ้โห2 ตัวแล้วครับอินทรี
ก่อนเนี่ยญี่ปุ่นก็มาแล้วก็เอาไปเตะซาบิกิมาเนาะ เป็นริบบิ้นอ่ะ ปลาไม่กัดอ่ะ พอเจอของเมืองไทยเป็นฝอยๆอ่ะกัดอย่างดี
ของญี่ปุ่นนี่ปลาไทย นี่ครับตอดผู้ อะไรไม่รู้ ไอ้ซาก
แม่ขู่
ว่าแล้วอะไรตอด
เฮ้ย
เดี๋ยวยกกระไดของไก่นี้อันนี้ยกกระได
ไว้ไงอย่างดีเห็นกัด
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆหินนี่ ดูครับ ไอ้สากมันก็แว้นจัดแล้วเนาะเนี่ยดู โอ้โหตัวเล็กนิดเดียวครับ
เฮ้ยอย่างนี้เร็วนะ
เอาละครับตอนนี้เราต้องขยับเข้าฝั่งก่อนนะครับโอ้โหเนี่ยครับลมว่าวมาแล้วแล้วเรือลำไม่ได้ใหญ่ครับ ลมจัดนะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ นี่ผมก็วิ่ง ทอลิ่งไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้ากันไปว่ากันข้างในครับ เอาละครับ เราโดนลมช่วงบ่ายนะครับเราก็ มาหลบนั่งเล่นในคลองครับนี่ เสียดายมากครับช่วงน้ำลง ลุงไก่บอกปลากัดยาก ผมตีเหยื่อแคสครับตีแคสเหยื่อจิกเข้าไป ตามมาส่งเหยื่อถึง2ตัวครับ2หมายโอ้โหตัวใหญ่ครับไซส์3โล ไม่กัดครับ ปลากัดระแวงมาก เหมือนที่แรกเหมือนมีตอดแล้วก็ตึกๆไปแล้วก็ไม่เอาเลย นะครับกอเหยื่อกลับมาก็ว่ายตามตูดส่งมาถึงที่นะครับแล้วก็ไม่เอาแล้วก็ลม หลังจากนั้นลมมาครับเราก็เลยเข้ามาหลบในคลอง ดูสภาพอากาศครับ ไม่เบานะครับนี่ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะเบา ก็ไม่เบาเลยครับวันนี้ลม แรงมาก เดี๋ยวเราจะต้องกลับกันแล้วครับ มากลับเข้าฝั่งดีกว่า ไปครับกลับเข้าฝั่งกันครับผม โอ้โหไปครับใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็ ก่อนถึงบ้าน ขอเร่งอีกนิดนึงครับ ไป มานี่มานี่ โอ้โหก่อนกลับบ้านครับโอ้โหบาราคูด้าหลายทีแล้ว จ้องอยู่ เห็นมันโดดใส่ลูกปลาอยู่ครับ ดู
หลิวมาเลย
ปิวมาเลยมันไม่ใช่คู่ต่อสู้อะลุงไก่ <laughs> เดี๋ยวปิวมาเลย วิ่งไม่ต้องเอามัง <laughs> สวิงไม่ต้องครับ
เอาดอก
มันปลดยาก มันไม่ใช่คู่ต่อสู้มันอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห ก่อนกลับบ้านนะไงหมานะ <laughs> นี่ครับ วันนี้ไม่ได้เปิดกล้องไว้นะครับ นี่ บาราคูด้าครับ ว่าแล้วเห็นลูกปลาโดดดอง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  จนได้ครับนี่ โอ้โหใหม่ๆเลย สุดยอดครับ <laughs> จะเข้าบ้านอยู่แล้ว ได้อินทรี2ตัวนะครับตัวนี้2โล2ตัวนี้โล1นะครับ <laughs> ไม่ใหญ่แล้วก็อันเนี้ย นะครับ ปลาทอลิ่ง2ตัวจิกตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ตีแคสครับสละนะครับปลากับข้าวโอ้โห ถ้าถามจริงตกปลาแค่มีเวลาตกแค่แป๊บเดียวนะลุงไก่เนาะ
อืม
ประมาณสัก ครึ่งวัน
เออ
<laughs> ครึ่งวันจริงๆนะครับก็มันออกไม่ได้ลองดูแล้วเราก็ตอนเย็นออกไปตีลองตีเหยื่อปลอมที่แนวหิน ไม่ได้ครับ นี่สุดท้ายเราได้ตัวนี้นะครับเป็น trophy ปีใหม่นะครับคลิปวันนี้คือวันที่1นะครับ1 มกราคม 68นะครับนี่อินทรีครับนี่ครับ โอ้โหสวยๆเลย 2 โลกว่าจริงๆแล้วปลาวันนี้ <laughs> อินทรีตามผมมาเนี่ยประมาณ2ตัว พอน้ำเปลี่ยนปุ๊บลมจะมาไม่เอาเลยครับมาส่งเหยื่อแล้วก็ว่ายกลับไป โอเคครับสำหรับทริป ทับตีปลอมกับลุงไก่นะครับบ้านแหลมกัดโอ้โหตรงนี้ได้ปลากับข้าว สบายเลยนะครับชิวๆครึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวทริปนี้ก็ต้องเก็บของนะครับก็จะเป็นตีปลอมทั้งหมดนะครับตีปลอมทั้งหมด ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับส่วนรายละเอียดของเรือลุงไก่เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย